ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกัน
บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนไม่เอานะอย่าคิดมาก
พี่นุ้ย สวัสดีครับพี่นุ้ย
เฮ้ยเฮง
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีสวัสดี
ไม่คุยกับกูด้วย มาทางนี้ได้นะ
ปัญหาเยอะนะเราเนี่ย
เอ้าผมเป็นคนมีปัญหาอยู่แล้ว
เอานี้ดีกว่าชัดๆเลยฉีกมาเลย ปัญหาเยอะแล้วเรา
ผมเป็นคนมีปัญหาอยู่แล้วครับพี่
เอามีอะไรก็ลองบอกให้พี่ฟัง
หมาอะไรวิ่งจากเชียงใหม่ไปสุไหงโกลก
หมาบ้า
ผิด
หมาอะไร
หมาอดทน มี
เอามา
แล้วพี่ว่าหมาอะไรวิ่งจากเชียงใหม่ ไปถึงเมืองจีน
หมาอดทน
ผิด
หมาอะไร
หมาตัวเมื่อกี้
เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆมุกขยันเล่นขยันซ้อม
เดี๋ยวถ้าผมเกิดนะ ผมจะไม่ลืมมึงเลยพี่ ขอให้ผมเกิดก่อน
ตั้งแต่เล่นมานะกูชอบอันนี้ที่สุดเลย
แล้วก็ไม่บอก
อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยวนี้ตกแล้วเหรอเราไม่มีมุกอะไรมันนั่ง
ดารามหาชนฮะ
มหาชน
บทไหนต้องเล่นได้หมดครับผมไม่ได้ตกหรอก เพราะว่าคุณเนี่ย กลัวตั๊กจะดังกว่าพี่นุ้ยไง
ไปหาคู่เล่นที่เข้ากับมึงไปนะ
โอเคโอเคได้
เน่งๆอย่าไปล้วงเดี๋ยวเสีย
เฮ้ยเนียบ รีบไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะเว้ยช้อนไม่ต้องนะ
อ้าวทำไมถึงไม่เอาช้อนอ่ะ
มันมีตะเกียบแล้วไง โอ้โห
นอนไปตรงนี้แหละเอา
ไปสั่งข้าวผัดมาเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆชุดใหญ่มาแล้ว
ชุดใหญ่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วรอก่อน
รอก่อน
ทำอะไรกันครับ
คือผมอยากทำอะไรพื้นที่หน้าร้านเนี่ย
ทำอะไรฮะ
ตั้งด่านนิดนึง
นี่ด่านลอยหรือเปล่าเนี่ย
คุณรู้ได้ไงไปด่านลอย
เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยด่านลอยแน่ๆเลย
ไม่ใช่ วันนี้เขาจะซื้อไปให้หลานเขา
คุณรู้ได้ไงครับ
นี่ไง ลอยอยู่นะ
ไม่ลอยครับ
ไม่ลอยได้ยังไงอะลอยอะ
ลูกโป่งเฉยๆครับ
แต่ไม่ใช่ด่านลอย
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยหลบไม่ดีจ้า เดี๋ยวพอมาปั๊บกระโดดเลย หยุด
โอ้ย
นี่ ลงมาคุยกัน
โอ้ยพี่
อะไร
พี่ ยักยอกของผมเหรอ
โอ้ยดีนะ
ทำอย่างนี้เหรอ
อย่าชี้หน้าเจ้าที่
ได้ เดี๋ยว
ทำอะไร คุณทำอะไรอ่ะฮะคุณทำอะไรมานี่เลย
เฮ้ยคุณจะยึดทรัพย์เราไม่ได้นะ
ผมไม่ได้ยึดทรัพย์ แต่ผมต้องการความถูกต้อง
ไอ้ผมก็ถูกต้องไง
คุณไปไหนมาคุณไปไหนกันมา
อ๋อผมไปดินเนอร์กับแฟนดินเนอร์ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย นี่อะไร
ผมไม่รู้จริงๆเฮ้ยคุณเดี๋ยวเสื้อยับเดี๋ยวเสื้อยับ
นั่งเลยมีปากกาป่ะ
อ้าวไม่ได้มาเหรอครับเฮ้ยน้องเฮ้ยมีปากกาแล้ว
เฮ้ย
เข้ามาดิปากกา
มีป่ะพี่เฮ้ย มาเลยพี่
โอ้ ปากกาพ่อตกใจ
ปากกาอะไร
ลูกลื่น
โอ้ยเขาโยนมาให้มึงแท้ๆแล้วเอาไปให้มันเล่น ของอยู่กับมือมึงแล้วเมื่อกี้ไม่เล่น
คุณผ่าไฟแดง คุณไม่เห็นไฟแดงหรือไง
ไฟแดง
ไฟแดงไหม
ไฟแดงผมเห็นแต่ผมไม่เห็นคุณตำรวจครับ
ผมจะแจ้งข้อหาคุณผ่าไฟแดง
เฮ้ยผมไม่ได้ผ่า
อย่าพูด
เอาละสวยแล้ว
เฮ้ย
คุณอย่าพูด
แล้ว
ขอร้องค่ะ
ผมไม่ได้ผ่าจริงๆครับ
ผมไม่สามารถช่วยคุณได้ครับ
เอ้ย ผมไม่ได้ผ่าจริงๆครับ
เอ้า ไม่ได้ผ่าก็ไม่ได้ผ่า นั่งรอไปนึงเดี๋ยวรอด่านเลิกโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงเอามึงถอดเสื้อวินทำไม
รอจังหวะเล่นครับผม
ใส่เสื้อไว้ก่อนพี่ ใส่ไว้ก่อนจะรีบกลับบ้านไปไหนแล้ว ใส่ไว้ก่อน
หยุด ลงมาดิลงมาดิ
ใส่
ไปไหนกันมา
กำลังรีบไปสอบค่ะ
ไปสอบนะ
น้องขึ้นสะพานมาได้ไง เขาบอกแล้วมอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นสะพานไงฮะ
ก็ต้องขึ้นสะพานนะเพราะข้างล่างมันเป็นอุโมงค์อะพี่
เอ้าอุโมงค์คุณก็ห้ามลงมอเตอร์ไซค์ห้ามลงอุโมงค์ห้ามขึ้นสะพาน
เอ้าแล้วผมจะไปยังไงอะฮะ
ไม่วิ่งข้างๆอะ
วิ่งข้างไงฮะมันไม่มีอะไรมันคลองหมดเลยอะ
มันก็วิ่งลงคลองดิ
นี่เห็นว่าผมเป็นเจเจตลินหรือไงฮะขับเจตสกีเนี่ยนี่มันเป็นด่านป้องกันหรือปราบปรามครับเนี่ย
อ๋อ ทั้งปราบปรามและป้องกัน
พี่ป้องกันตอนไหนปราบปรามตอนไหนฮะ
พี่จะปราบปรามช่วงต้นเดือนจะอยู่ปลายสะพาน
แล้วถ้า15 วันหลัง
อ๋ออันนั้นช่วงป้องกัน
ป้องกัน
พี่จะอยู่ต้นสะพาน น้องจะเห็นพี่แล้วพี่แบบมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อ๋อคือไม่ต้องขึ้น
ยังไม่ต้องขึ้นเพราะพี่ยังไม่ช็อต
อ๋อ แล้ว
เฮ้ย อะไร น้อง อะไร
ฟักทองสังขยาค่ะ แล้วเพื่อน
ฟักทอง อยากกินฟักทองมา ฟักทอง
ไม่ได้พี่เพื่อนมันฝากซื้อไปแล้ว
พี่อยากกินฟักทอง
ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ เธอกรรไกรตัดเล็บในหน้าไม้นะ ยาวไหมพี่
พี่ไม่ได้ตัดเล็บ
พี่เอาอะไรอ่ะ
ขอดูใบขับขี่หน่อย
ใบขับขี่เอาแป๊บนึงครับ นี่ฮะ
นี่ใบขับขี่ขาดเนี่ย
ขาดไหนครับผมเพิ่งไปต่อมาไม่ขาด
ดูสิ
ไม่ค่ะ
ไม่ขาดนี่ไม่ขาดครับ
ขาดจะเถียงนี่ใบขับขี่ขาด
ก็ไม่ขาดผมเพิ่งต่อมาขาดตรงไหนลองดูดีๆสิ
นี่ไงใบขับขี่ขาด นี่ขาดแล้ว
เอานี่มาฉีกของผมนี่ขาดผมก็ต้องจ่ายเงินเพราะใบขับขี่ผมขาด
เถียงเจ้าที่มาตรา44
โอ้ย เฮ้ย
คุณด่าใคร
ผมไม่ได้ด่าใคร
คุณด่าเจ้าที่ควายเหรอ
ถ้าผมด่าเจ้าหน้าที่ควายคือ
คุณก็ผิดเลยโดนจับ
แล้วผมด่าควายเจ้าหน้าที่อ่ะ
อย่างนี้ไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดใช่ไหม
ใช่
ไอ้ควาย
ไม่ผิด
ด่าควาย ไอ้ควาย
ควร
เอ้านี่ด่าอะไรผมเนี่ย
ผมด่าอะไรคุณ
แล้วด่าผมเมื่อกี้ผมได้ยินอ่ะ
คุณด่าภาษาอีสาน
ทำไมเหรอคิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิคิดถึงกันนิดนึงใครเขาดึงอารมณ์